ไม่อยากกินนะคะ ไม่ ไม่เอา
No.
ไม่ เสียงไม่เบา ไม่อยาก
กิน
คำนี้แม่ได้
กิน
ลูกไม่กิน แม่อ่อน
ใจ
แหม ป๋องแป๋งจ๋าป๋องแป๋ง ลูกอยากแข็งแรง
ไหม
ไหม <laughs> วันนี้ป้า
ใจ
ลำไย พาพี่ไผ่มาเล่น
ด้วย
ด้วย มามาเล่นบอล
ตั้น
วิ่งเร็วพลันพี่เตะ
ไว้
ปีนป่ายพี่ไผ่
ช่วย
แบกเครือกล้วยพี่แบก
เล่น
นั่งนิ่งๆ นั่งนิ่งๆ พี่น้องชอบวิ่ง
กิน
พี่แข็งแรง น้องอยาก
กิน
ต้องกินเพื่อตัว
ตัวเอง
ถ้าอยากเก่งตั้งใจ
เดา
ตั้งใจอะไร
เดา
ตั้งใจฟัง
พัน
ก่อนกินก่อนเริ่ม ต้องล้างมือก่อนทุก
ฉัน
สะอาดแล้วไป
นั่ง
กินไม่ดัง ค่อยๆ
เคี้ยว
ควรหัดกินหลาย
จาน
เค็มหวานจางจืด
เปรี้ยว
และกินผักใบ
เขียว
เคี้ยวเดี๋ยวเดียวหมด
ทำ
โป๊ะ
โป๊ะ
ควรนั่งกินเป็น
ใส่เสื้อตน
ควรนั่งกินเป็น
เป็น
ที่ ตักพอดี
มัมมัม
กินไม่หก
อ้ำอ้ำ
ทุกๆ คำหม่ำให้
นี่
ฟังแล้วก็คิด
ได้
หนูตั้งใจอยากเหมือน
พี่
เริ่มต้นจากมื้อนี้ กินให้ดีมีคุณ
ค่า
เย้ เก่งมากนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว กินปูหอยกุ้ง
โดน
กินปูหอยกุ้ง
ไก่
ลองกินไข่เห็ดเป็ด
ปลา
ผักบุ้งผักคะ
ทะมา
คะน้า
นา
ถั่วแตงกวากรอบ
หวาน
ตักผัดและตัก
กิน
น้องป๋องแป๋งกินหมด
ต้น
ทุกคนล้วนเบิก
บาน
น้องป๋องแป๋งเก่งจัง
เลย
เฮ้ย ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ